บอสโจแถลงอย่างเป็นทางการเซ็นสัญญากับก้อยชาลินีเรื่องราวเป็นจังไดมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ หลังจากมีข่าวในโซเชียลตลอดเรื่องก้อยชาลินีสิขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 บอสโจร่วมกับก้อยชาลินี พ่อแม่ของก้อยและก็ทีมงานของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มาแถลงข่าวเรื่องการเซ็นสัญญากับก้อยชาลินีอย่างเป็นทางการ โดยสัญญานี้เป็นสัญญาทางเอกสาร นอกจากนี้ บอสโจก็เตรียมเฮ็ดซิงเกิลใหม่สำหรับก้อยชาลินี และก็อาจสิมีงานแสดง ละครทางช่องวัน เรื่องราวเป็นจังใดสามารถฟังเสียงของบอสโจแถลงข่าวสดๆได้เลยนะครับ ไผมีความคิดเห็นจังใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้
วันที่3เดือนกุมภาพันธ์ มื้อสันวันดี หลังจากที่ทางด้านครอบครัวของน้องก้อยชลินี นะครับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่พร้อมกับพี่สาวนะครับแล้วก็ นางเอก แบบ พี่น้องครับสดใสแกะกล่องเลยครับพี่น้องครับแกะกล่องมาใหม่ นะครับแกะกล่องเลยมาสังกัดสาวน้อย เพชรบ้านแพง อย่างเป็นทางการนั่นก็คือ เฮาสิเปิดตัวใส่กันว่าก้อยชาลินีเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการนะครับแฟนคลับน้องก้อยนะครับน้องก้อยชาลินี
ค่ะ
พี่โจถือโอกาสสัมภาษณ์นะครับมื้อนี้เฮาเว้ากันแบบบ่มีสคริปต์นะครับ
ค่ะ
น้องก้อยชาลินีครับเป็นคนจังหวัดใดครับ
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดตัวจริงสวยงามมากครับพี่น้องครับน้องเป็นคนน่ารัก
อะไรนะ ส่วนกับครูเอเลย
สดใสอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องก้อยครับปีนี้ครับ
ปีนี้26ละจ้ะ
ปีนี้26
ค่ะ26แล้ว
โอ้ถือว่า บทบาทตำแหน่งคำว่านางเอก วันเวลากับที่เหมาะสมอายุที่เหมาะสมวัยที่เหมาะสมพอดีเลย แมนครับ น้องก้อยนี่เขาวงการเมื่ออายุจักปีครับ
อายุ20จ้ะ
20 ปี
ค่ะ
นะครับเคยผ่านประสบการณ์มากก็คือวงพ่อครูเลยเนาะเอาถือว่าเป็นวงพ่อครู
แม่นค่ะคุณพ่อจ้ะ
นะครับ ซึ่งนะครับให้ผ่านพ้นหรือให้น้องก้อยเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะครับ
แม่นค่ะ
ปกติก็สิบ่ได้คิดว่ามาอยู่นำกัน แต่ว่าวันนี้
บ่เคยคิดเลย
นะครับ ซ้ำฟ้าส่งมา
ฝ่าประท่าน
ฟ้าประทานมานะครับ วันเวลาโอกาสดีๆนะครับ ต้องขอบคุณวันเวลาดีๆ แล้วก็ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องก้อยมายืนอยู่บ้านสาวน้อยแพงซึ่งเป็นหมอลำเพิ่นคิดโดนปะน้องก้อย
บ่ได้คิดโดนจ้ะ ก็ได้ประมาณจักมื้อหนึ่งก็เลยได้มาเข้ามาคุยจั่งซี้ล่ะจ้ะ
โอ้นะครับ ในการตัดสินใจที่จะมาอยู่กับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งคุณพ่อคุณแม่มีความรู้สึกจังไดแม่ก่อนหน้านี้แม่กับพ่อเคยหูจักสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่หรือเคยติดตามบ่ครับ
เคยค่ะ ติดตามมาโดนแล้วค่ะ
แม่ว่าบ่เป็น
คือว่าได้ยินข่าวว่าเมืองฮอดรายการแมวล่า
แม่นค่ะ เบิ่งเกือบทุกไลฟ์ค่ะ
แสดงว่ารักเป็น FC แฟนคลับ
ค่ะ
สุดยอดอยู่บ้านใดก็แม่บ้านเฮาเลยบ้าน
บ้านนากระตึบค่ะ
บ้านนากระตึบ
ค่ะ
ตำบล
ตำบลท่าม่วง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นจั่งใดพ่อลูกสาวดีใจบ่ภูมิใจบ่พ่อ
ก็ดีใจอยู่ ภูมิใจอยู่ครับ อยากให้มาอยู่ ก็คิดไว้อยู่ตลอดว่าคันมันไปคันมันออกจากหัน
ครับ
ในใจพ่อนี่ก็คิดว่าคันได้มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ภูมิใจแล้วประมาณ75%
ครับ
ครับ
บ่ทันฮอด8
คือบ่อร่อยหรอพ่อ
<laughs>
เพิ่งเริ่มค่ะ
ดีแล้วละได้มานี่
ครับน้องก้อยชาลินีนะครับ เป็นปีแรก แล้วก็เป็นคลิปแรกอย่างเป็นทางการในการเปิดตัวนั่นก็คือคลิปนี้แหละครับ พี่น้องครับ มีสิ่งที่คิดยากหรือคิดหนักบ่ที่ก็จะยืนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คิดยากอยู่จ้ะเพราะว่าพื้นฐานมันก็บ่แม่นหมอลำแหมก็คิดยากอยู่จ้ะลำเพลินเนาะ
ครับ
ขนาดลำกับคุณพ่อมาก่อนคือสารกาฬสินธุ์สารคามก็บ่ทันได้ถึงสังวาส
ครับเอาขออนุญาตเอ้ยซื้อถึงกันแล้วกันปฏิเสธบ่ได้นะครับซึ่งน้องก้อยก็ถือว่าเรียนนำพ่อก็นำครูมาตั้งแต่นะครับ
ค่ะ จ้าแม่น
ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานำหมอลำบรมครูนั่นก็คือพ่อวีระพงษ์
แม่นค่ะ
นะครับ แล้วก็ถือว่าส่งต่อมาพี่แต่ไปเอานะครับบัดนี้มีคิดยากอยู่บ่ติ
คิดยากอยู่จ้ะลำเพลินเนาะ
ครับ
แต่ลำธรรมดาหนูก็ยังบ่ทันเก่งปานใด
บ่เฮ็ดยากหรอกลูกอยู่นี่มีแต่ครูเพิ่นจัดการให้เบิดฝึกให้เบิดรับรองว่าบ่ผิดหวังกันแล้วกันสังวาสเต็มๆของลำเพิ่นอยู่นี่ครับ
แต่มันก็เป็นลำสั้นนะลูกลำเพิ่นบ่ยาวบ่ได้ท่องยาวเลยสองบรรทัดสองบรรทัดสามบรรทัดเองบางทีเขียนใส่ฝ่ามือขึ้นลำได้จังซี่นะ
เอกลักษณ์ คือ
แล้วก็ในส่วนการทำโชว์ต่างๆนะครับฝากไว้เก่าไปใหม่มาถือว่าเป็นวัฏจักรของวงจรของศิลปิน
ครับ
นะครับในฐานะทีมงานผู้บริหารก็ทำหน้าที่ขับเคลื่อน องค์กรขับเคลื่อนก็ต้องมีนะครับศิลปินที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ
นะครับเราไม่ได้มาทดแทนกันเพราะว่าแต่ละคน เขาบ่ได้มาแทนกัน
บ่
เพราะว่าแต่ละคนตัวตนของแต่ละคนมันแทนกันไม่ได้
แทนกันบ่ได้ แทนกันบ่ได้เฮาสิเรียนได้บ่น้อบ่ต้องไปคิดตรงนั้นเพราะว่า
ครับตัวตนใครตัวตนมันอยู่แล้ว
ตัวตนใครมันบ่สามารถแทน
ความสามารถไผมันอยู่แล้ว
เฮ็ดจังได๋เฮาสิฉีกแนวเอาตัวตนของเฮาออกมา
นั่น
ศาสตร์ในการลำคือกัน
ครับ
ศาสตร์ในการลำสิสอนกันเลยก็บ่ได้เด้แม่ สิสอนกันว่าต้องลำแบบนี้ก็บ่ได้ เอกลักษณ์ของแต่ละคนมันจะจังครูฝึกจังหมู่ผมเรียนลำมาเนี่ยคือสิเอาเป๊ะคือครูเลยก็บ่ได้สิเอาคือครูนั้นก็บ่คือครูจะสอนจะว่าเฮ็ดจังไดจะให้เป็นตัวของตัวเองแล้ว
คือ เป็นรูปแบบและแนวทางครับ
ลำจังไดจังคนจังสิรู้จักว่านี่คือก้อย จบจากโรงเรียนนี่ไปแล้วก็ไปลำหม้องใดก็นี่คือก้อยเท่านั้น ซุมื้อนี่ก็มันโชคดีนะแต่เป็นโซเชียลเนาะพอลำหยังออกไปก็คือมันจะติดหูคนฟังนะ
มีโอกาสเร็ว
โอกาสมันเร็วเพราะฉะนั้นทำให้มันดีที่สุดในตำแหน่งที่เราได้มอบหมาย แล้วก็บ่ต้องไปคิดว่าเฮาสิเฮ็ดคือเพิ่นบ่ต้องไปคิดตอนนั้นตัดออกเลย
คือ เอกลักษณ์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าสังวาสของครูมันเหมือนกันอยู่แล้วล่ะครับคือบ่ให้แตกต่างอยู่แล้วแต่ว่าเอกลักษณ์ของแต่ละคนที่จะนำสื่อออกไปตรงนั้นจะเป็นอีกแบบไหน
ครับ
คือเพลงจบแบบเท่ๆนี่ติผู้ร้องก็แตกต่างกันไปแม่นบ่
แม่น แตกต่างกัน
กับต้นฉบับนี่ติแต่
เดี๋ยวก็สิพาอาจารย์สุขุมไป cover จังหน่อยนึง
ครับเอาฝากแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงซอยเบิ่งแยงศิลปินผู้นี้ครับ FC สาวน้อยแพงล้านกับคนติดตามทั้งด้านเพจทั้งด้าน YouTube นะครับ ในเมื่อบ้านสาวน้อยเปิดรับ นะครับศิลปินน้องก้อยชลินีเพชรบ้านแพงมา อย่างภาคภูมิใจวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดหน้าอย่างภาคภูมิใจ
ใช่
นะครับ แล้วก็ให้พี่น้องเมืองแย่ง ซอยสนับสนุนศิลปิน นะครับ ตุ๊กตาตัวน้อย
ใช่ ตัวจริงฮักหน่อยครับได้พี่น้อง
ตัวจริงคือตุ๊กตาเลยพี่น้องคือตุ๊กตาเป็นตาฮักเดี๋ยวได้พี่น้องครับเนี่ย มาลัยล้นคอแน่นอนครับมาอยู่สาวน้อยนั่น
ผู้ใดสิให้มาไล่น้องก้อยก็
คือเติมกำลังใจให้น้อง
วันที่5วันที่5ว่ามาร่วม
วันที่5นี้ นะครับถือว่าเป็นมือแรกแล้วก็อาจจะบ่ทันได้สมบูรณ์ทางด้านลำเลือง
ครับ
อันนี้เขาบอกกันไว้ก่อนให้พี่น้องทำใจไว้ก่อนปกติคือน้องบ่กับบ่ทันได้พร้อมปานใดเด้
แม่นแม่น แม่น
นะครับก็เลยว่าด้วยถึง
แต่ผมเขามีงาน จังหวะ
จังหวะ
และเวลา
นะครับรถจะมาหน่อยก็ต้องได้โชว์ความสามารถ นะครับอาจจะไม่ได้เต็มร้อยความสมบูรณ์แบบของมือวันที่5นั่นแต่ว่าวันถัดไปฝากพี่น้องเมืองแง่งนะครับแต่ว่าวันที่5กำลังใจดีๆ กำลังใจจาก FC เสียงปรบมือคือสิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือกำลังใจและมาลัยที่จะคล้องคอ
ครับ
นะครับพี่น้องครับอยู่ยาวๆเพิ่นมาเอาเฮามาพูดถึงว่านะครับสิ่งที่เฮา นะครับที่จะอยู่นำกัน หรือดูแลกันภายใต้ของ ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือนะครับศิลปินของคำว่าลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ครับ
แล้วก็แผนการแผนงานกับท่านทนายนะครับเดี๋ยวก็สิมีซิงเกิลบ่ได้บอกทนายไว้อยู่นะครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ นะครับเพิ่นโทรมาอยู่แต่ว่าบ่ได้รับเดี๋ยวจะถามถึงความรู้สึกของท่านทนาย นะครับ
ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์
แม่นครับ
ในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ครับ
แต่เพิ่นเคยเว้าหลายปีแล้วเด้เพิ่นว่าศิลปินผู้นี้แหมอยาก
นั่น นั่น
ได้มา อยากลองปั้นเบิ่งว่าซั่นอยากปั้นคนผู้นี้เบิ่งอยากบายภาษาบ้านเฮาคืออยากบายเบิ่ง
อยากใบมึงเพิ่นว่า
ว่ามันบายแล้วเนี่ยมันสิเป็นคือจังเฮาคิดไว้บ่ว่าซั่น
เพิ่นอยากใบอยากปั้น ก็เลยว่าวันเวลาโอกาสคือตอนนี้คือมาถึงแล้ว
แม่นถ้าจังหวะมี เดี๋ยวนี้ได้ยินแว่วๆแล้วล่ะถ้าบ่ฮู้จักว่าเบิกบอกกันบ่บอกกันไปอาจจะมีข่าวดีในเร็วนี้ ของก้อยชาลินี
บอกพี่น้องบอก แม่นครับ
บอกเราไป
เมื่อกี้เพิ่งคุยกันเงื่อนไขต่างๆกับพ่อกับแม่แล้วก็ทางด้านน้องก้อยเกี่ยวกับ
ครับ
คือก้อยชลินีนี้นะครับซึ่งหนุ่มโจก็ได้คุยกับพี่โอ๊ตเบื้องต้น พี่โอ๊ตว่า ขอให้หนุ่มโจ
ส่งมา
ส่งมา
ส่งไม้มาวิ่งพัด4 คูณ 100นี่ส่งไม้มา
ครับ คือส่งศูนย์หนามา
เนาะคุณพ่อกับแม่ การันตีได้เนาะ
ส่งศูนย์หนามาสิเป็นไผ ก็เรียกว่าก้อยชลินีคือ
กันเลยว่า แต่ยังรอ confirm อยู่ว่าน้องจะร้อยไหมตอนที่คุยกันกับพี่โอ๊ต เนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้มัน 100% ก็น่าจะส่งไม้เตรียมส่งไม้ล่ะ
ครับก็คือน้องอ้อยน้องก้อยนี่จะมีโอกาสได้ แสดงละครของช่องวัน นะครับซึ่งพี่โอ๊ตกัน บอกมาแล้ว confirm มาแล้วเรื่องหน้า ซึ่งตอนนี้กำลังไทยโอ้หลายเลยทั้งนั้นพี่ไพ่พี่ไต
ครับ
ทั้งนั้นที่มันแกมีแม่นเบิดเลยบักหลายเลยแล้วก็ศิลปินดังหลายๆท่านแม่นเบิดเลยอยู่ช่องวัน นะครับถือว่าต้องขอบคุณพี่โอ๊ตโดยที่ให้โอกาสแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นของน้องก้อยพร้อมเป็นตัวแทนของสาวน้อยแพงพร้อม นะครับ แล้วก็สิเป็นผลงานเพลงต่อไปอีกก็สิมีซิงเกิลเป็นของเจ้าของ หลังจากที่เฮาเคยประสบความสำเร็จ นะครับทางด้านของ ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดผลงานเพลงแบบๆมาแล้ว นะครับแล้วก็ที่จะกำลังสิจอคิวฮิตอยู่ตอนนี้ก็คือจบแบบเท่ๆครับ
จะแบบเท่ๆมันจะมีเวอร์ชันผู้หญิงอีก
จะปล่อยวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้
จะมีเวอร์ชันผู้หญิงอีก
แล้วก็เวอร์ชันหลายๆคนหลายๆเพลงหลายๆนะครับ เวอร์ชันจากศิลปินในค่าย
การันตีได้ว่า คุณแม่กับคุณพ่อ
ฉะนั้นคือ ฝาก แฟนๆนะครับนอกเหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือกำลังใจมากกว่าจาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาอย่าทิ้งอย่าป๋ากัน นะครับซึ่งน้องก้อยก็ถือว่าเป็นปีแรกแล้วก็นะครับนั่นก็คือสัญญาจ้างและสัญญาใจ
ครับ
3 ปีครับพี่น้องครับ นั่นก็คือฝากแฟนๆเมืองแง่งกันอยู่ยาวครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับสัญญาใจแอนสัญญาจ้างนะครับ
ครับ
สัญญาใจและสัญญาจ้างนะครับ3 ปีแรก นะครับที่จะมาร่วมใช้ค่าย
ปกติสาวน้อยจะบ่ เฮ็ดสัญญา
แมนครับ
บัดนี้ศิลปินเสมอมันโซเชียลเข้ามาหลาย ความ เป็นตัวของตัวเองบางเทื่อมันก็บ่มีก็เลยต้องเฮ็ดสัญญาตัวนี้เพื่อสิบีบบังคับแต่สำคัญที่สุดก็ใจ ใจเท่านั้นใจมอบให้กับงาน คันใจมีงานก็เกิดสั่งปุ๊บได้ปั๊บ คือทุกคนที่อยู่นี่ที่เฮ็ดทานมาที่ครูให้โจทย์ไปนะบางเทื่อหนักนะก้อยบางเทื่อหนักแต่คำว่าหนักน่ะครูเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าที่ให้บทหนักไปเพื่อที่เธอ จะทำได้ไหมถ้าทำได้มันก็เป็นความภูมิใจของเขาเอง ครูทุกคนบ่แม่นว่า ทุกคนอยู่ที่นี่บ่ได้เลือกบ่ได้หักพิงเอาครูบิกี้เนาะบ่ได้หักพิงว่าฮักก้อยต้องดันก้อยฮักผู้นั้นต้องดัน เรารักเสมอภาคแต่ด้วยบทบาทและหน้าที่บางเทื่อมันก็ต้องได้ผู้เดียว
ร่วมงานกันหลายรอบ
มัน
กับก้อย
จ้ะ
ร่วมงานตลอดแล้วก็ยินดีมากด้วยนะครับที่ก้อยจะมาในวันนี้
ครับ
ทุกคนก็ยินดี
ถือว่าเป็นมือดีของ FC สาวน้อยเพชรแพงพร้อมครับ ผมว่าพี่น้องต้องยิ้ม FC สาวน้อยเพชรแพงพี่ใหญ่ก็มาแล้วพี่ต้อนรับสู่ครอบครัวสาวน้อยเพชรแพงดีๆมากบอสทำสัญญาคือผมว่าล่ะครับคือสัญญาใจและสัญญาจ้างหรือสิ่งที่เป็นคำมั่นสัญญาผูกมัดหรือพันธะซึ่งกันและกันเพราะว่าวันเวลาบางสิ่งบางอย่างมันเฮ็ดให้คนได้เปลี่ยนใจได้
แม่นครับ
นะครับในสิ่งที่เหนือนอกเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสำคัญก็คือใจหัวใจที่จะสร้างงานนำกันมากดีกว่าฉะนั้นคือเจ้านายก็ถือว่า อ้ายก็สิทำหน้าที่คือดูแลน้องให้ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับในช่วงที่3 ปีที่เราอยู่ด้วยกันอันนี้คือเบื้องต้น3 ปีแต่ว่าหลังจาก3 ปีถ้าบ้านสาวน้อยแพงอยู่แล้วเจริญเติบโตโตเจริญงอกงาม โตมีความสุขโตอยู่แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้น
อยู่แล้ว
เฮาก็ว่ากันไปต่อแต่ว่าอ้ายมั่นใจว่ามีความรู้สึกมั่นใจมากๆว่า ตัวต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าแฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงต้องให้การตอบรับและให้การตอบรับที่ดีพร้อมเพราะว่าเนื่องจากคอมเมนต์ นะครับเนื่องจากคอมเมนต์ที่ขนาดเรายังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแฟนคลับแฟนเพลงก็ยังโอ้ยให้การตอบรับให้การที่แบบว่าอ่ะ เดี๋ยววันหน้าจะคล้องมาลัยเดี๋ยววันหน้าจะไปเยี่ยมถึงหน้าเวทีหรือไลฟ์สดให้กำลังใจดีใจมากอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ
ดีใจหลายจ้าจักสิว่าจั่งใดเว้าบ่เก่ง <laughs>
น้องเว้าบ่เก่ง
เอาผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์กันแล้วกันนะน้องเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็น้องสิบอกเสมอว่ายังบ่เก่งปานใดแต่ว่า เฮาอยู่นี่ก็มีครูบาอาจารย์ที่จะฝึกฝนดูแล นะครับ แล้วก็ ยังโปรดิวเซอร์หรือหัวหน้านี่ก็สิเล็งเห็นความสามารถของน้องเราก็จะใช้ความสามารถพลังบวกของน้องนะครับความสามารถแฝงของน้องนี่ อยู่อาจจะอยู่ข้างในอาจจะมีหลายแต่ว่าด้วยเดี๋ยวประสบการณ์ก็สิเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เฮาก็สินะครับ คิดว่าน้องก้อยชลินีเพชรบ้านแพง ตอนนี้ ความเป็นก้อยชลินี หลังพิงฝานี่ ป้ายแขนคอมีคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีตระกูลคำว่าลำเพลินออฟฟิเชียล นะครับมีป้ายแขนคอ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว เป็นคนสังกัดสาวน้อยแพงเป็นสมาชิกบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว นะครับในฐานะผู้บริหารหรือหัวหน้านี่ก็ต้อง ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้มาออกให้ดีที่สุดแล้วก็หวังว่าน้อง ภายใต้ชายคาของบ้านสาวน้อยนี่นะครับ ก็จะนะครับ ดูแลกันให้ดีที่สุด หวังว่า อนาคตที่ดี นะครับน้องคงมี สิ่งที่ดีๆอนาคตที่ดีๆขึ้นฝากกันแล้วกัน
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็จะมี YouTube ช่องก้อยชลินีลำเพลิน Official แล้วก็เพจของน้องนั่นคือเพจ
ก้อยชาลินีแฟนเพจค่ะ
นานเพิ่นไล่เมื่อวานเมื่อก่อนคนเมือง 2,000 กว่าปกติเพิ่นว่าคนเมือง
อืม
ฝากติดตามไปเด้อ
200-300
<laughs> ฝากติดตาม
อาชลินีแฟนเพจ
ฝากติดตามแฟนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ด้วยนะคะ
นะครับนี่ก้อยชลินี แฟนเพจนะครับฝากแฟนๆเมืองแย่งตอนนี้คือมีนามสกุลต่อไทยนั่นก็คือเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการ นะครับ อยากให้พี่น้องนะครับไปเมืองว่าน้องก้อยสิร้องเพลงใด
อืม
อย่าลืมให้กำลังใจด้วยจ้าวันที่5ผิดพลาดประการใดกะ อันนี้บอกไว้ก่อนเพราะว่าจำคิวอีหลีว่ามี
แม่นแม่นแม่น
มี
เวลา
ถูก
2 วัน
ซ้อมค่ะ
ถูกถูก
2 วันมีเวลาแค่2 วันแล้วใช่
ผมว่าพี่น้องเข้าใจน้อง
ไม่ใช่2 วันวันเดียว
วันเดียว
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 ผมว่าพี่น้องคงเข้าใจน้องอยู่แล้วนะครับผมว่าพี่น้องเข้าใจอยู่แล้วผิดพลาดประการใดให้โอกาสกันเพราะว่าคือน้อง
ค่ะ
ความพร้อมยังบ่ 100% นะครับบ่แม่นบ่พร้อมที่จะเปิดตัวเด้พร้อมใจนี่พร้อมมาอยู่กับสาวน้อยแต่ว่าด้วยมันต้องใช้เวลานะครับ
ก็สังวาสแหละสังวาสการเป็นหมอลำเนี่ยบ่คือกัน
แม่นครับการซ้อม การร้องการยืนบนเวทีนะครับจัด blocking ต่างๆหรือการร้องอะไรต่างๆมันต้องใช้เวทีใช้เวลาในการที่จะนะครับสร้างสรรค์ผลงานฉะนั้นวันที่5นะครับถามว่าท่านได้สมบูรณ์ถึงร้อยนุ่มโจก็ขออภัยพี่น้องแต่ว่าขอให้ก้อยชลินียืนบนเวทีสาวน้อยแดงอย่างเป็นทางการนี่ผมหวังว่าพี่น้องคงปรารถนาแบบนี้คือกัน วันที่ 5 อยู่ตลาดนัดดอนแถมบ้านเขียบ ตำบลขามเรียงอำเภอกันทรสอดแจ้งครับพี่น้องครับสอดแจ้งจางปังครับพี่น้องครับงานนี้ ไปเป็นกำลังใจให้ได้บัตร118 บาทครับ ผู้ใดที่บ่สามารถมาให้กำลังใจหน้าเวทีได้ครับเหมือนเดิมเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ทักมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจใบหัวใจคนละดวงมอบให้ก้อยชะนีพร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงยกตำแหน่งนี้ให้เลยราชินีสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวยน่ารักปังขอให้อยู่ยาวอยู่นานๆ
ค่ะอยู่
สรุปก็คือบอสโจเซ็นสัญญากับ ก้อยชาลินีเป็นระยะเวลา 3 ปี ถ้าหมดสัญญาแล้วสิอยู่ต่อจั่งว่ากันใหม่ การเข้ามาก็คือเป็นรับบทเป็นนางเอกหมอลำ แล้วก็สิมีซิงเกิลใหม่กับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีงานแสดง ละครทางช่องวัน ก็ต้องติดตามกันต่อไป สำหรับก้อยชาลินีนางเอกคนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้าจังมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ